ที่กำลังมองหาอยู่ใช้งานนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยโตโยต้านะคะยาริสเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะคะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ มีสปอยเลอร์รอบคันนะคะ ที่สำคัญนะคะ แต่งแม็กมาเรียบร้อยนะคะ ขอบ สิบห้า นะคะ ตัวนี้และก็มาดูเลขไมล์น้อยมากๆเลย ไมล์เพียง หนึ่งแสนสามหมื่น เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ พี่แหม่ม สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้นะคะ วันนี้จะมาแนะนำรถราคาประหยัดนะคะสำหรับนักศึกษาจบใหม่หรือว่าที่กำลังมองหาอยู่ใช้งานนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยโตโยต้านะคะยาริสเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะคะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ เป็นตัวเบนซินปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ วันนี้พี่แหม่มก็เพิ่งนำเข้ามาเลย สดๆร้อนๆเลยสีดำนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ รถรับรองว่าเดิมๆนะคะ หน้าเดิมหลังเดิมมาดูกันนะคะ ไฟหน้านะคะก็ยังไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ หรือว่าเป็นกระจังหน้าก็ยังเดิมๆอยู่นะคะ ตรงนี้มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ ชุดแต่ง อ่า มีสปอยเลอร์รอบคันนะคะ ที่สำคัญนะคะ แต่งแม็กมาเรียบร้อยนะคะ ขอบ สิบห้า นะคะ ตัวนี้เป็นแม็กของโวกนะคะอ่ายางโอทานิใหม่กิ๊บเลย ไม่มีรอยแตกลายงา เรามาดูกันด้านในนะคะอ่าเข้ามาดูด้านในนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังไม่มีรอยแตกเลยนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตะเข็บสีแดงนะคะ และก็มาดูเลขไมล์น้อยมากๆเลย ไมล์เพียง หนึ่งแสนสามหมื่น เท่านั้นนะคะ มาดูภายในก็จะเป็นตัวตัวเดิมๆนะคะ จะเป็น ซี ดี นะคะ ตัวเดิมๆเป็นเกียร์ออโต้นะคะ รุ่นนี้ที่ใครหาอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน มาดูด้านคอนโซลนะคะ จะไม่มีรอยเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอย ย้ำนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะ มาสดๆร้อนๆจากบ้านลูกค้าเลยนะคะ มาดูแผงประตูนะคะ มันก็จะมีสวิตช์เปิดปิดไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะคะอ่าง่ายๆเลย ปรับกระจกนะคะ เป็นเมนวลนะคะ ทั่วๆไป มาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านด้านหลังเบาะก็เป็นเบาะผ้านะไอ้เบาะเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำตะเข็บสีแดง ไม่มีริ้วรอยใดๆเลย รับรองไปกันได้หลายๆคนนะคะ สามารถพับเบาะได้ ใช้งานอเนกประสงค์ได้มากๆเลย และมาดูตัวนี้เป็นรุ่นแฮชแบ็กนะคะ ที่ใครๆหาอยู่นะคะ ห้าประตูนะคะ ประโยชน์ใช้สอยค่อนข้างเยอะเลยอ่ามาดูน็อตด้านหลังเนี่ย ประตูดังเนี่ยไม่มีรอยแกะเลย ประตูด้านหลังเนี่ยคือเดิมๆเลยนะคะ ฝากระโปรงหลังนะคะอ่ามาดูนะ อะไรอุปกรณ์ยังอยู่ครบเลยนะคะ อันนี้ริ้วรอยช่างมันเพราะว่าเดี๋ยวพี่เก็บงานให้อีกทีนะคะ เรามาดูว่ารถมันเพิ่งเข้าใหม่จริงๆอ่ามีถาดให้ด้วยนะคะ ถาด ถาดพลาสติกนะคะ สามารถใช้งานอเนกประสงค์ ใครหาอยู่นะคะ ไม่ว่าจะรับส่งลูกไปโรงเรียน หรือว่าทำงานนักศึกษาจบใหม่ รับรองแนะนำเลยคันนี้ เรามาดูภายในห้องเครื่องกันนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะ เครื่องไม่มีสั่นนะคะ เครื่องพันสองเนี่ยประหยัดน้ำมันมากๆเลย ยี่สิบ กิโลถึง ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตรนะคะ ถือว่าประโยชน์ใช้สอยของเขาเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับลูกค้าที่หาอยู่ นักศึกษาจบใหม่ทำงานอายุงาน สี่ เดือน ติดแท็กซิ่งปรึกษากับพี่แหม่มได้เลยนะคะ อ่าออกง่ายๆเลย ขอย้ำอีกทีนะคะ โตโยต้าเครื่องพันสองตัว J นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เพิ่งเข้าใหม่สดสดร้อนร้อนๆ ราคาเพียง สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เงินเดือน หมื่นห้าหมื่น ซื้อคนเดียวได้แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญผ่อนเพียง สี่พันแปดร้อย นานถึงสุด แปดสิบสี่ งวด ตกเฉลี่ยแค่วันละ หนึ่งร้อยหกสิบสาม บาทเท่านั้น นะคะ เงื่อนไขเป็นไปตามไฟแนนซ์กำหนดนะคะ โทรปรึกษากับพี่แหม่มได้โดยตรง ไม่ว่าจะติดแท็กซิ่ง มีล่าช้า อย่า อย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เป็นไปแล้วนะคะ โทรปรึกษาพี่แหม่มได้เลยนะคะ